สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง Pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมาสอนทำให้ยากูซ่าในเกมนะคะ หายโกรธภายใน 1 นาทีนะคะทุกคน ก็ปกติเนี่ยถ้าเราเผลอไปเข้ายากูซ่าสีดำเนี่ยเขาก็จะโจมตีมาต่อยเรานะ จนกว่าเราจะตายเลยนะคะทุกคน แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะทำแบบว่า ง้อยากูซ่าให้หายโกรธเรานะคะ หายโกรธแบบหายโกรธจนลืมเลยอะว่าเราโกรธอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ ให้เราวาร์ปมาที่ยากูซ่าสีดำเลยนะ สีชมพูก็คงหายโกรธไม่ได้นะทุกคนเราเลยต้องใช้สีดำแทน เราเนี่ยก็จะแบบเอาใครก็ได้นะทุกคนจะให้เขาโกรธกี่คนก็ได้นะ แต่เราจะลองยกตัวอย่างเป็น2คนที่กำลังเดินอยู่ในนี้นะคะ พอเราทำให้เขาโกรธเนี่ย เราแค่เข้าไปใกล้ๆเขาเขาก็โกรธแล้วนะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเขาก็จะแบบเราไปไหนเขาก็จะตามเรามาทุกที่เลยนะคะ เราก็จะต้องหนีนะคะทุกคน ให้เราเนี่ยใช้วิธีการหนีเข้าไปที่โรงเรียนนะคะ นี่ หนีเข้ามาที่ลานจอดจักรยานตรงนี้เลย หนีเข้ามาในโรงเรียนนะคะ จะสังเกตว่าหน้าคนโกรธเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงแถวแถวหัวใจกับเพื่อนเนี่ย จากที่โกรธอยู่2คนนะคะ ตอนนี้เหลือ0แล้วก็คือไม่มีใครโกรธเราเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองกลับไปดูนะคะว่า หายโกรธเราจริงๆไหม นี่นะคะทุกคนก็คือกลับมาเป็นปกติเลยเขาลืมไปเลยนะว่าโกรธอะไรกันอยู่เมื่อกี้ทำอะไรอะไรเงี้ยเขาอาจจะกลัวแบบเราหนีไปโรงเรียนเนี่ยเขาอาจจะกลัวเราไปแจ้งตำรวจอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเขาก็เลยแบบ ลืมมันไป เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปนะคะ ให้คนทั้งตึกยากูซ่าเนี่ย โกรธเรานะคะทุกคน เราจะเอาพวกนี้นี่วิ่งมาแล้วนะคะ ต่อมาเข้าไปในตึกนี้ด้วย ทั้งหมดในยากูซ่าเนี่ยจะมีทั้งหมดประมาณ 23 คนนะคะ แต่ว่าเราเอามาได้แค่ 21 คนนะ เพราะว่าอีก2คนเนี่ยอยู่ภายในห้องอะไรนะ ห้องลงโทษเนาะ ลงโทษแบบว่ายากูซ่าที่ทำผิดอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน แต่ว่า2คนนั้นเราก็จะไม่เอาออกมาด้วยนะ เพราะว่าเขาติด อยู่ในคุกแล้วก็อีกคนนึงก็โดนทำโทษอยู่ นี่นะคะทุกคนหัวหน้า ก็คือคนที่ถือดาบมาเลยนะ ก็คือหัวหน้ายากูซ่านะคะทุกคน คนนี้คือจะตายยากมาก ใครฆ่าได้ก็คือจะได้ถ้วยทองรางวัลนะคะ เราก็เคยฆ่าไปแล้วนะคะทุกคน เราก็จะลองเข้าไปโรงเรียนนะคะ นี่เลยตัวเลขคนโกรธเราเนี่ยก็จะลดลงนะ แต่ว่าจะเหลืออยู่1คนนะคะ ที่กำลังโกรธเราอยู่เหมือนเดิม นั่นก็คือหัวหน้ายากูซ่านะคะ นี่ตามมาแล้ว ตัวเล็กๆอยู่ตรงนั้นเลย เอาเป็นว่าอย่าทำให้หัวหน้ายากุซ่านะคะ ที่ถือดาบเนี่ย แล้วก็ทรงผมต่างจากคนอื่นเนี่ยห้ามให้เขาโกรธนะคะทุกคนไม่งั้นเขาก็จะตามฆ่าเรานะคะทุกคนไม่หายโกรธด้วย แต่คนอื่นก็จะหายโกรธเราเป็นปกติเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยแป้งก็จะมาสอนเพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปหน้าอยากจะให้แป้งสอนอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคนหรือมีบั๊กอะไรที่เกี่ยวกับยากูซ่าหรืออื่นๆก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ คลิปนี้แป้งมีเพียงเท่านี้แป้งขอคนละ1ไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้แป้งไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย